สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาแนะนำนะคะ สินเชื่อรถยนต์ค่ะจากศรีสวัสดิ์นะคะ เงินสดทันใจนั่นเองค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างนะแล้วก็คุณสมบัติของเขานะคะแล้วก็เงื่อนไขของเขามีอะไรบ้างเนี่ยซึ่งในวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกกันทั้งหมดเลยค่ะทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วและยังไม่ได้กดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากสมัครสินเชื่อรถยนต์กันแล้วนะคะพลอยมีการทิ้งลิงก์การสมัครไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็ไปโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าของการสมัครกันได้เลยค่ะซึ่งในวันนี้นะคะใครพร้อมแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือแล้วไปสมัครตามพร้อมกันกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะก็คือหน้าหลักนะคะของตัวศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะหรือว่ากดลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเนี่ยก็จะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้านี้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับตัวสินเชื่อรถยนต์ตัวนี้นะคะไม่ต้องโอนเล่มทะเบียนนะคะวงเงินเนี่ยเป็นแสนกันเลยทีเดียวค่ะโดยรับเงินเนี่ยภายในวันเดียวเท่านั้นเองค่ะทุกคนที่สำคัญนะคะทุกคนดอกเบี้ยต่ำนะคะเพียง 0.59% ด้วยค่ะทุกคนซึ่งถ้าใครนะคะสนใจที่จะสมัครสินเชื่อรถยนต์ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะคะพลอยไปบอกรายละเอียดกันก่อนนะคะว่าเขามีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะแล้วก็ต้องเตรียมอะไรกันบ้างค่ะโดยถ้าใครกดมาที่ลิงก์แล้วนะคะเรารู้สึกว่าอยากสมัครเลยก็สามารถกรอกข้อมูลตรงนี้นะคะแล้วก็กดส่งข้อมูลได้เลยนะแต่วันนี้ค่ะทุกคนเราไปดูข้อมูลด้านในกันก่อนดีกว่าค่ะก็ให้เพื่อนๆนะคะเลื่อนลงมาได้เลยเนาะโดยสินเชื่อรถยนต์นะคะของศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจเนี่ยเขาบอกไว้นะคะว่าดอกเบี้ยต่ำนะคะเป็นลักษณะของรถแลกเงินนะคะรับวงเงินสูงไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะคะแล้วก็ไม่ต้องโอนเล่มทะเบียนด้วยค่ะทุกคนซึ่งในวันนี้นะคะเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะทุกคนเขาบอกว่ารถแลกเงินนะคะจัดเต็มนะคะรับวงเงินสูงสุดเนี่ยเป็นแสนกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนโดยไม่ต้องโอนเล่มทะเบียนนะคะทุกคนนะไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะคะและเขาเนี่ยมีการรับรีไฟแนนซ์ด้วยนะคะทุกคนผ่อนอยู่ก็สามารถกู้ได้นะคะทุกคนนะนอกจากนี้นะคะยังไม่ต้องใช้สลิปนะคะแล้วก็ไม่เช็คประวัติทางด้านการเงินด้วยนะโดยเป็นสินเชื่อรถยนต์นะคะดอกเบี้ยต่ำนะคะโดยสามารถเลือกผ่อนชำระได้ด้วยค่ะทุกคนที่สำคัญนะคะตัวศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจเนี่ยเขาก็มีสาขานะคะมากกว่า 550 สาขาทั่วประเทศเลยค่ะทุกคนซึ่งจะบอกเลยนะคะว่าน่าเชื่อถือสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะทีนี้นะคะทุกคนถ้าเราฟังเงื่อนไขของเขามาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกว่าเงื่อนไขมันดีจริงๆนะคะเราไปดูข้อมูลในส่วนอื่นๆกันดีกว่าค่ะสำหรับเอกสารนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยต้องเตรียมนะคะทุกคนก็จะมีตัวบัตรประชาชนนะคะทะเบียนบ้านค่ะทุกคนเล่มทะเบียนรถตัวจริงนะคะที่หมดภาระแล้วนะคะทุกคนนะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือสมุดบัญชีนะคะที่ต้องการให้เขาโอนเงินเข้านั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็เอกสารอื่นๆนะคะก็จะมีเอกสารแสดงรายได้ถ้ามีนะคะก็เตรียมไว้ด้วยนะแล้วก็ผู้ฉบับสัญญาเช่าซื้อนะคะจากไฟแนนซ์เดิมนะคะหรือว่าสัญญาเงินกู้กรณีที่แบบรีไฟแนนซ์นะคะทุกคนอันนี้ก็ให้เตรียมเอาไว้เนาะแล้วก็ใบเสร็จงวดล่าสุดนะคะอันนี้ก็สำหรับใครที่เป็นแบบรถแบบรีไฟแนนซ์ก็ให้เตรียมเอกสารเพิ่มเติมดังนี้ไว้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้ค่ะทุกคนเราไปดูคุณสมบัติดีกว่าค่ะสำหรับใครเนี่ยที่สามารถกู้ตัวสินเชื่อรถยนต์ตัวนี้ได้บ้างนะคะสำหรับคุณสมบัตินะคะทุกคนก็คือบุคคลที่มีสัญชาติไทยนะคะอายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 65 ปีค่ะทุกคน โดยอายุรถนะคะขอไม่เกิน 20 ปีนะคะเพื่อนๆนะ โดยการพิจารณาเนี่ยก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของศรีสวัสดิ์เงินติดล้อเขานะคะแต่ว่าสามารถเตรียมเอกสารหรือว่าเตรียมคุณสมบัติของเราลองตรวจสอบดูก่อนนะคะว่าเราผ่านไหมนะคะทุกคน ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างผ่านหมดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆให้เรานะคะ เลื่อนกลับไปที่ด้านบนได้เลยค่ะเขาจะมีนะคะให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลอยู่นะคะ ทุกคนก็ให้เพื่อนๆนะคะกรอกชื่อนามสกุลนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของเราไปได้เลยนะคะ เลือกประเภทของสินเชื่อค่ะทุกคนให้เรากดตรงขีดนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกเป็นประเภทรถยนต์ไปนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็สถานะการผ่อนนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็บอกได้นะคะว่าเราผ่อนหมดแล้วนะคะ หรือว่ายังผ่อนไม่หมดนะคะ อันนี้ให้ตอบตามจริงไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยติ๊กคำว่ายินยอมค่ะทุกคนตรงนี้เนาะแล้วก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าส่งข้อมูลได้เลยค่ะพอเรานะคะทำการส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลของเราเนี่ยก็จะถูกส่งให้กับศรีสวัสดิ์ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอทางศรีสวัสดิ์เนี่ยติดต่อกลับได้เลยนะพอมีพนักงานโทรติดต่อกลับมาเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถพูดคุยกับพนักงานได้เลยนะคะว่าเฮ้ยโอเค คุณสมบัติของเราผ่านไหมนะคะ สินเชื่อเราเตรียมเอกสารตามนี้ถูกไหมหรือว่าถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมจริงๆนะคะ ก็สามารถสอบถามกับพนักงานท่านที่โทรมาได้เลยนะคะ ทุกคนนะซึ่งวิธีการสมัครนะคะ ตัวสินเชื่อเนี่ยก็ง่ายมากๆนะคะ สามารถทำตามที่พลอยบอกได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพลอยมีการทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะเพื่อนๆก็ไปกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็ไปสมัครตามพร้อมกันได้เลยนะคะ ทุกคนโดยพลอยขอฝากทิ้งท้ายเอาไว้นะคะสำหรับใครที่จะทำการกู้สินเชื่อเนาะก็พลอยแนะนำนะคะ ให้ดูเรื่องอัตราดอกเบี้ยให้ดีนะคะ ทุกคนเพราะว่าเวลาที่เรากู้เงินเนี่ยเราจำเป็นจะต้องผ่อนคืนนะคะ หรือว่าจะต้องชำระเงินคืนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะพออยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูเรื่องดอกเบี้ยให้ถูกต้องก่อนว่าโอเค ถ้าฉันกู้ยอดวงเงินเท่านี้ผ่อนเท่านี้เนี่ยถูกต้องไหมนะคะแล้วเราต้องผ่อนทุกๆเดือนเดือนละเท่าไหร่นะคะทุกคนเพื่อให้เราเนี่ยสามารถจัดการการเงินของเราได้ด้วยนะคะ ทุกคนนะก็อย่าลืมดูเรื่องอัตราดอกเบี้ยกันนะครับอ่ะโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะพลอยก็ไม่ได้ทำแค่สินเชื่อรถยนต์นะคะของศรีสวัสดิ์เนี่ยเขามีสินเชื่ออีกเยอะแยะเลยนะคะ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ รถบรรทุกรถเพื่อการเกษตรนะคะ อะไรพวกนี้คือมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะพลอยก็มีการทำคลิปสอนเอาไว้สามารถไปดูกันได้ในช่องพลอยเลยนะคะอ่ะก็วันนี้ค่ะทุกคนไปจริง ๆ แล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย